น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัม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 บาดาดัมบัมเออมาสิแม่ใครมาขุดหลุมตรงนี้เนี่ย ไม่รู้ กูยังไม่ได้ถามเลย ร้อนตัวนะเราเนี่ยบักปราบกูถึกดาเซยมึงมาให้ยังเฮือนกู ไหนเรือนจินนี้ไม่เห็นเลยเฮือนทิพย์หน้าคนตาฟางบ่เห็นไอ้สัสกูโดนดาฟรีซะแล้ว แล้วมึงมาเห็นยังอีนี้เป็นตัวแทนของบริษัทกำจัดมัดมหาชนและก็ยังมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่อยู่ในบริษัท ใครล่ะ ผมนี่แหละ ทางบริษัทจะทำการกำจัดมัดในทุกบ้านบ่ว่าจะเป็นหมาแมวไก่หรือคนแห่ให้ตายด้วยคนบ่มี ไม่ว่าจะเป็นมัดลายมัดดำมัดแดงมัดตะแคงมัดงาย อีกไม่นานก็มัดเข้าน้ำมึงอะไอ้เซ่ ขุดไปขุดมากับปานหมอปลาแล้วบัดนี้ เกิดมามีบุญได้ฉายานักขุดมือหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งขาด อีนี้มายังไงเนี่ยบักปรับเดินมานะ ไม่ได้นะก็ โอ้ย มึงอยู่บนเสาไฟฟ้าหรือไงช็อตตลอดเวลาไอ้ซ่าแล้วมาทำไมเนี่ยกูมีข่าวสิมาบอกนะบักปรับแล้วมันข่าวอะไรนะจ๊ะเนี่ยจ๊ะแล้วมึงสิฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนงั้นเอาข่าวดีก่อนก็ได้กูเก็บเงินตกได้10 ล้านนะหูจริงเหรอ ดีจังเลยเสียดายแม่กูปลุกก่อนเงิน10 ล้านหายไปเลยบักปราบไอ้สัสมึงเคยโดนเสียมจามนาไหมไม่มีคำลาจากลุงสักคำ ผมยืนมามองดูลุงโดนจับไป เพลงอะไรของมึงเนี่ยบักเปล่า โดนจับพอโดนกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรเอ๊ะคุณนะเนี่ย นี่จินนี่ดูนั่นสิ เอาไม่ใช่สเปคเหรอ ไอ้ซ่านั่นใครอะ แม่งเอ้ยคนลุกเลยกู เดี๋ยวพ่อจะเอาไปปล่อยวัดนะซื้อมาสะแพงเอาไปปล่อยวัดเลยกู สวัสดีบักปรับ อีนี้สนใจซื้อไดโนเสาร์ช่วยกันไหมตัวเท่าไร ตัวเท่านี้แหละไม่ใช่ความหมายอะราคาเท่าไรยางสีเหลือง yellow เย่มึงจะขายไหมไดโนเสาร์เนี่ยอ๋อขาย เอามาเท่าไรตัวนั้น302,000,000จะบ้ากันหรือเปล่าแล้วมันคิดเงินยังไงอะ302,000,000บ้าหรือเปล่า หางมันไปไหนล่ะอ๋อเดี๋ยวมันงอกนะ
I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you? You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you.
นี่ เรามาเล่นเกมกันไหม
แล้วเกมอะไรล่ะบักปลอบ
ถ้าผมพูดอะไรให้อีนี่พูดคำสุดท้ายของประโยค
โอเค
คุณเป็นคนดีหรือไม่
ไม่
เวลาทำงานไม่เคยรับ
รับ
ไม่เคยมาสาย
สาย
ถึงสายก็ไม่ขาด
ขาด
บุหรี่ไม่เคยสูบ
สูบ
ถึงสูบก็ไม่เยอะ
เยอะ
เหล้าไม่เคยดื่ม
ดื่ม
ดื่มก็ไม่มาก
มาก
เลวจริงๆ
บักปลอบ กูบ่ฮู้เลยว่าสิวกับนี่กูอีหยังหลายกว่ากันตอนนี้
เอ้า สวัสดีบักปลอบ วันนี้อีนี่เห็นบักปลอบหน้ามองทั้งสองแก้ม คิ้วแหลมๆ คือแมวน้ำ อีนี่มีของสนใจมาขายให้บักปลอบ
อะไรล่ะ
เอ้า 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 นี่ครีมตราประยุทธ์ ใช้แล้วผิวหนังมนุษย์จะกลายเป็นเกราะกันกระสุนทันที
หน้าด้านไงบักปลอบ
เป็นตาย้านเนาะ
ส่วนนี้
เซรั่มตราค้างคาวถือทอ
ใช้แล้วหนังหน้างอ น้ำลายไหลคายเป็นวอ หมอไม่รู้สาเหตุ
ไม่น่ารอด
เฮ้ย ล้อเล่น ล้อเล่น ตัวนี้ครีมคลามินสด รู้ไหมว่าสดขนาดไหน สดขนาดดินยังติดอยู่เลย ส่วนนี้เซรั่มทานิกา บอกเลย
ดีเหรอ
หึ ล้อเล่น ล้อเล่น ใช้แล้วหน้าสวยเปล่งประกายยังกับเปิดดอกสปอตไลท์เลยแหละ บักปลอบ
นี่ บักปลอบ อีนี่ว่าบักปลอบอยากรวยหรือเปล่า อยากรวยสิ ทำอะไรโง่ๆ
ถ้าอยากรวยอีนี่มีคาถา พูดตามอีนี่นะ ถ้าอีนี่พูดอะไรไป ให้บักปลอบต่อท้ายด้วยคำว่า ไม่รู้ ไม่รู้ ตามนี้นะ บักปลอบ
โอเค ได้เลย
วันนี้ก็อากาศดี ขอกอดสักที
ไม่รู้ ไม่รู้
อ้าวเฮีย ใครมากันนี้ เขามากินหมี่
อ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้
มีคนบอกว่าไม่ดี ยืมนาฬิกาเพื่อน
บอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ไง
เอ้า แย่
เอ้า เลิก
เอ้า บักปลอบ คิดอะไรอยู่ อีนี่รู้นะว่าบักปลอบคิดอะไรอยู่
แล้วกูคิดอะไรล่ะ
ไม่รู้ แล้วอีนี่คิดอะไรอยู่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มุก 5 บาท 10 บาทก็เล่นไปด้วย
กูกำลังคิดว่ามันเป็นไปได้ยังไง ดูดบุหรี่ที่ปาก เสือกเป็นมะเร็งที่ปอด แล้วผู้หญิงเป็นมะเร็งที่ปากมดลูก แล้วมันดูดบุหรี่ตรงไหนอะ
ก็มันดูดที่ ปลอบ ไปหมดแล้วสมองอีนี่อะ โอ้ มันไม่เกี่ยวกัน นี่ บักปลอบ อีนี่เป็นคนฝรั่งจริงไหม เห็นมีคนว่าอีนี่เป็นคนฝรั่งปลอม
แม่นไผเว้า กูนี่แหละเป็นฝรั่งแท้ แม่เป็นแขก พ่อเป็นเจ้าของร้าน บักปลอบ
ถ้างั้นอีนี่ว่าต้องพิสูจน์ภาษาฝรั่งกัน
ภาษาฝรั่งมันต้องลงท้ายด้วยสระโอ
ยาง มะม่วง
Mango
มีด
อีโต้
ถ้าคำทักทายว่าสวัสดีล่ะ
Hello
ชอบดู
หนังโป๊ ว่าไงเจ้าผักชี เสาร์นี้พี่จะพาไปขึ้นสังเวียน เราจะทำตามสัญญา ผมก็รอมาตั้งนาน บักกะปอมบ่ใส่ถ่าน แม่นไผมาร้องเพลงบรรเลงรักอยู่แถวนี้ ปะ เอา บักปลอบ อ้าว บักจิมมี่กระป๋อง มาเที่ยวขายอะไรอยู่ตรงนี้ สนใจซื้อของซอยอีนี่ไหม นี่เลย หม้อหุงข้าวตราคู่ชีวิต เวลาหุงข้าวซดจ๊อดจ๊อดแจ๊ดแจ๊ดนิดๆ อีนี่แนะนำทำประกันชีวิต เพราะอีกสักนิดคุณก็ตายพร้อมกับหม้อหุงข้าว ไอ้สัส ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นี่เลยสลิปราชนีทำทาน สลิปปกติใส่2-3 วันแล้วยาน แต่ชนีทำทานยานตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่ไอ้ซ่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ นี่ผลไม้จากทะเลทราย เพียงแต่คุณกินนะพี่ชาย เมียทางบ้านตายทันทีกูเอาอันนี้ไอ้ซ่า
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could wait on you.